ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินเรียงหินนะครับแปะผนังนะครับ ก็ที่ร้านอาหารปูเป็นนะครับ ซีฟู้ดหาดจอมเทียนนะครับ ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ ในวันที่ของที่ 26 และ 27 นะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับ ให้ได้รับชมกันนะครับ ที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดนะครับ หาดจอมเทียนนะครับ ผู้ติดตั้งนะครับกำแพงหินนะครับ สวยๆนะครับ ก็ทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการปูท็อปบนนะครับ ครับก็เป็นงานนะครับ สวยๆอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดหาดจอมเทียนนะครับ เพื่อท่านใดนะครับที่กำลังมองหาช่างฝีมือที่ดีนะครับก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง 100% นะครับต้องช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับผลงานมากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ กับความสวยงามและความแข็งแรงนะครับ 100% นะครับ ของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็มาอัปเดตกันนะครับให้ได้รับชมนะครับเพื่อเป็นไอเดียนะครับเป็นทางเลือกอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เพื่อท่านใดนะครับที่ ต้องการ ผนังหินสวยๆนะครับกำแพงหินกันดินนะครับ หรือเสาหินรั้วหินสวยๆครับก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงครับ 100% ต้องช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายตัวนะครับตัวนี้นะครับ ก็ นะครับส่งมอบงานนะครับงวดที่1นะครับ ก็ตรวจสอบหน้างานนะครับ เพื่อ ความถูกต้องนะครับ และ ตัวเลขนะครับ ของหน้างานแต่ละชิ้นงานนะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ